เฮ้ยก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับเรานะครับ ผมมาทำฟาร์มเว้ยนะน้องเอ้ยผมมาทำฟาร์มเอ้ยกูพูดเรื่องของกูเนี่ยเอาใหม่ขอเปิดใหม่ เอาละครับผมก็สวัสดีพี่ชายทุกคนด้วยนะครับ อยู่ใน map farmstead นั่นเองนะครับผมนะเป็น map ที่เล่นกับเพื่อนได้เนาะก็คือคนมันว่างแล้วมันไม่มีอะไรทำผมมาเสือกเจอ map นี้ ซึ่งมันทำอะไรได้หลายอย่างมากๆเลยเว้ยซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ว่าวันนี้ผมอาจจะมาทำฟาร์มวัวเว้ยเพราะว่าผมได้ทำฟาร์มเสร็จแล้ว เออ คนมันไม่มีอะไรทำกูก็เลยมาหาเกมเล่นกูได้เล่นเกมนี้แหละกูจะปลดล็อกแม่งให้หมดเลยนะกูจะเป็นเทพแห่งฟาร์มเลยนะเว้ยพี่ชายก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะทำฟาร์มวัวได้อลังการงานสร้างขนาดไหน มันคล้ายๆ Minecraft แหละแต่ว่ากูเล่น Roblox เออมันก็เหลี่ยมเหมือนกันแหละอ่าเดี๋ยวผมมีผู้ช่วยนั่นเองนะครับก็คือน้องผมที่นั่งอยู่ด้านหลังมันอาจจะได้ยินผมคุยคนเดียวนะเพราะว่าเออในคลิปเนี่ยมันมันไม่ได้พูดนะมันจะพูดอยู่ด้านหลังกูนั่นแหละซึ่งนะครับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะก็ฝากลงไปกดกันด้วยนั่นเองนะครับการกดไลค์เนี่ยมันง่ายกว่าการที่กูมาทำฟาร์มวัวให้พวกมึงดูกันอีกเนี่ยเข้าใจไหมก็ฝากไปกดกันด้วยนะครับโอเค เออ นะเรามาเริ่มทำฟาร์มกันเลยดีกว่าสำหรับฟาร์มวัวนะครับผมจะทำเป็นแบบปิดนั่นเองนะก็คือมีรั้วล้อมรอบแต่ว่าจะพยายามตกแต่งให้มันดูใหญ่แล้วก็สวยเอ่ออย่างแรกเราจะเริ่มสร้างไงวะเราจะไม่ตกแต่งพื้นเลยเลยเหรอช่างแม่งกูตกปลากันโอเคเดี๋ยวเราจะทำการซื้อนี่ครับผมจะซื้อเป็นในส่วนของบ้านวัวเออทำเป็นบ้านวัวไหมหรือว่าจะไม่ทำ
ไอ้ ไม่ใช่บ้านวัวมันจะเป็นอะไรไม่รู้หลังคาแดง
เออ มันจะเป็นฟาร์มอะปลดล็อกยังวะ ยังไม่ปลดล็อกด้วยมั้ง ยังยังไม่ปลดล็อกเลย เออ งั้นก็เราทำรั้วก่อน เราสร้างรั้วก่อน โอเค เราสร้างรั้วกันก่อนดีกว่า เออ ซื้อไปก่อน ทำให้ดูก่อน เดี๋ยวทำตาม นี่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยเรานะครับก็ซื้อแผ่นไม้มาแล้วนะเว้ย เออ ซื้อมาเสร็จนะครับ มันก็จะทำการแปะเลยนะครับ ไหนขอดูตัวอย่างหน่อยดิ เราจะทำกี่ตารางเมตร ไม่รู้อะทำตรงไหนชลิปตรงนี้เหรอ เราจะให้มันติดภูเขาขอบปะให้มันติดภูเขาขอบเนาะ มางั้นเริ่มต่อ ตรงนี้แหละ อ๋อไม่พอซื้อใหม่รวยรวยให้มันติดขอบภูเขาเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเอารั้วตีปิดเพราะมันคงไม่เดินตกเขาหรอกเพราะมันไม่ใช่วัวในชีวิตจริงผมได้เป็นวิศวกรมานะผมวิศวกรมาคนหนึ่งนะครับผมสุดหล่อสุดโหดเลยรู้ว่ากูซื้อมาอย่างวะ ซื้อมาแล้ว
ๆว่าต้องไว้ด้านหลัง
ไว้ด้านหลังไอ้แผ่นเนี้ยนะ เนี่ยนะ มีป่ะ เย้นี่รั้วสุดสวยรั้วเหมือนรั้วบ้านอ่ะกู Minecraft เลยเราจะทำครึ่งครึ่งหนึ่งเลยไงฟาร์มวัวนี่ครึ่งนี่เลยเหรอโอเคงั้นเอาแบบอลังงานอลังการงานสร้างใช่ไหมแต่ว่ามันต้องมีโซนโซนเนยด้วยนะโซนโซนทำเนยอ่ะ
เนี่ยแหละมุมหนึ่ง
โอเคได้เลยหัวโดนตรงนี้แหละทางเข้า เอาข้างเอาทางเข้าตรงกลางหรือว่าตรงนี้ดีวะตรงนี้ก็ได้เนาะจะได้ไม่ต้องเดินไกลประตูเป็นยังไงอะเอาแบบนี้แล้วกันไม่ประตูยังไงแบบใหญ่เหรอหรือแบบเล็กประตูมีแบบแบบแบบเนี้ยแบบแปลกๆอะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ เอแต่จะซื้อไฟก่อนมืดครับมืดมืดพอดีคนมันรวยครับมีตังก็ต้องซื้อไฟครับไฟใหญ่ๆไฟไหนดีวะเนี่ยไอ้ไฟช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์นะครับเอาไฟราคาถูกไปก่อนแล้วกันไฟละพันสองกูไม่มีตังค์แล้วเนี่ยสองพันสี่สองพันสี่เลยเหรอวะแพงชิบหายกูยังไม่ได้ซื้อวัวเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเราต้องซื้ออันใหญ่ๆอันไหนวะเออนี่แหละซื้ออันนี้เพิ่มก็เอาฟางม้วนมาเพิ่มไม่ต้องห่วงครับรอบนี้ตังค์หมื่นครับรอบนี้ตังค์หมื่นเอ้ยมันเยอะไปเยอะไปป่าวะทีนี้แล้วว่าเราจะเอาข้างๆออกแล้วไปกองกองไว้กองไว้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะเอ้ยอย่างนี้แหละเนี่ยตัว M ก็คือวัวเพศผู้แมวเฮ้ยวัวตัวเล็กจังวะอะไรเนี่ยอ่าวัวตัวนี้มันกินพอจะมากินอาหารไก่กินอาหารไก่แล้วก็จะได้นมออกมาที่ว่านำไปขายได้แล้ววัวก็สามารถผสมพันธุ์กันได้ happy แล้วก็จะได้ new brown new brown cow there ten eyes ไปเอาไปหลายๆตัวเลยนี่วัวช็อกโกแลตเราไก่ใส่เข้าไปในกรงนี้ได้ โอ้ยอืมไอพวกวัวอย่าเดินมาตรงนี้ไปตรงอื่นไม่ให้กินข้าวนะนี่ไงทะลุได้เหรอทะลุได้ปล่อยแม่งเลยเอ้ยทำตัวดีๆดิไม่กินข้าวนะเว้ยเอ้ยไม่เป็นไรหรอกแต่มันก็มีข้าวตรงนี้แต่มันก็เดินมาเฮ้ยเดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับก็เป็นอันเสร็จแล้วสำหรับฟาร์มวัวแล้วเนี่ยไอแถบถาดอาหารอะตรงนี้นะเราเอาไว้ตรงมุมดีวะ นี่ perfect ไหนเอาอาหารไก่มาดูดิกินอาหารไก่จริงเปล่ามันมีอาหารไก่อย่างเดียวเว้ยเกมเนี้ยมันไม่มีอาหารวัวดีอะไรวิเกียรทำหลายอย่างไหนขอพิมพ์รั้วหน่อยดินี่เอ้ยมันโตขึ้นมาเนี่ยมันกำลังชิลเอ้ยแต่ว่ามันมีความสุขเลยเอ้ยนี่ไงมันกินอาหารไก่เอ้ยวัวกินอาหารไก่ไม่มันเดินมันก็เดินอ๋อนี่ไงอ๋อนี่ตัวเมียตัวผู้นี่มันตัวโตแล้วเนี่ยมันตัวเท่าเดิมปะตัวเท่าเดิมแหละอ๋ออันนี้ stage strength strength อันนี้คือสถานะใช่ป่าวว่าความแข็งแกร่งอ๋อสถานะถ้าสมมุติมันรักกันมันจะเป็นรูป love ใช่ไหมมันก็จะผสมพันธุ์วัวให้เป็นพันธุ์ใหม่นี่นี่คือฟาร์มวัวของเรานะครับคือ basic ง่ายๆนะสำหรับฟาร์มวัวเนี่ยก็เป็นอุ้ยนกเบาๆดินกบ้านกูเนี่ยก็จะเป็นการทำฟาร์มนั่นเองนะครับเป็นฟาร์มวัวเล็กๆซึ่งเราตกแต่งออกมาเนี่ยให้มันค่อนข้างที่จะงดงามหน่อยนะครับถึงมันอาจจะไม่งดงามในพวกมึงแต่มันก็งดงามสำหรับกูแหละกูทำได้แค่นี้แหละน้องนะก็อาจจะมีอะไรเพิ่มนะครับก็เดี๋ยวเรารอดูกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับฟาร์มวัวเนี่ยก็จะอธิบายง่ายๆว่าวัวเนี่ยจะเป็นสองเพศเออก็อย่างที่รู้กันก็มีเพศหญิงแล้วก็ชายเพศผู้เพศเมียนั่นเองซึ่งวัวเนี่ยต้องรอดูนะครับว่า stage ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างมันจะเกิดการผสมพันธุ์กันนะครับตอนแรกเราจะได้วัวเด็กมามันก็จะเจริญเติบโตเป็นวัวใหญ่ก็ถ้ามันผสมพันธุ์กันเนี่ยจะมีโอกาสได้วัวสายพันธุ์ใหม่นะครับที่จะไม่เหมือนเออไม่เหมือนไม่เหมือนวัวที่เราไปซื้อมานั่นเองนะครับเหมือนแบบว่าเอาวัวสายพันธุ์ช็อกโกแลตเนี่ยไปผสมกับไอ้วัวดำนะครับจะกลายมาเป็นวัวสีทองอะไรเงี้ยอยากเล่นมันไม่มีหรอกก็นะครับอาจจะเป็นประมาณนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปของเราที่จะสร้างเนี่ยก็คือการทำ butter หรือว่าการทำเนยนั่นเองนะครับที่ทำมาจากนมวัวนั่นเองนะครับผมใช่ยังไม่ปลดล็อกจริงๆด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวรอแล้วกันนะครับ อี พี หน้าเราจะมาทำ butter กันผมก็เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มเพิ่มก่อนนั่นเองเออนั่นแหละเจอกัน อี พี หน้านะจ๊ะ